พี่มีแบบนี้อีกไหมที่เป็นประมาณชามๆแบบเนี้ย
เป็นสีคลาสสิกที่สวยมาก เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่เป็นงานเซรามิก ที่เขาทำเลียนแบบมาจากงานถ้วยสังกะสีที่มันคลาสสิกอะ อันนี้เขาที่ลำปางเขาทำเป็นงานเซรามิกนะ สีคลาสสิก เราจะเห็นปิ่นโตสีนี้เนาะที่มันเป็นงานกระเบื้องเนาะ ชามสังกะสีอะค่ะ แต่ที่นี่ไอเดียเจ๋งดี ทำเป็นเซรามิก จะปลอดภัยสามารถใช้อุ่นเวฟในไมโครเวฟได้นะ ตัวนี้ มีเป็นหม้อด้วยนะ หม้อแกง เป็นเซรามิกลายช้างนะคะ ที่เราเห็นอยู่บนกางเกงช้าง อันนี้เป็นแก้วนะ แก้วเมืองเขลางนครนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีแก้วเซรามิกตรารถม้าด้วยนะ เป็นสัญลักษณ์เด่นของจังหวัดลำปาง แก้วมักนะ เป็นแก้วกาแฟนี่ น่ารักไหม สีมีเอกลักษณ์โดดเด่นมาก ก็จะมีฝาปิด ประมาณนี้นะ ราคาไม่แพงเลย สามารถจับต้องได้เนาะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินของจังหวัดลำปางนะคะ จะมีทุ่งดอกบัวตอง อำเภอแม่เมาะ แล้วก็มีวัดพระธาตุ ลำปางหลวงนะคะ ที่เป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัด อันนี้จะเป็นภาพงานเขียน paint paint ลายด้วยสีที่แบบ soft ๆนุ่มนวลคลาสสิกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นหอคอยนาฬิกา พระพุทธรูป มีช้างพระพิฆเนศ แม่มณีเวียงเหนือเจ้า มีหลากหลายสีสันนะเจ้า เป็นนางกวัก เรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกความเจริญรุ่งเรืองความปัง ข้างๆกันก็จะเป็นแมวกวักนะเจ้า แบบนี้ก็น่ารักนะ ซื้อฝากสำหรับเป็นของ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่แสดงความยินดีกับเพื่อนๆ และว่าใครเปิดร้านใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของฝากที่น่ารักมาก ชื่อแม่ถุงทองนะคะ นางกวักเรียกทรัพย์ ประจำวันเกิด สามารถ เลือกเฉดสีได้ตามวันเกิดได้เลยนะคะ ตอนเช้าตื่นมาจิบชากาแฟกับน้องฟลามิงโก้ กระต่าย แล้วก็ตัวสล็อต น่ารักมาก
เธอมานี่ฉันจะเอาอันนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นสีเขียว เนี่ยที่ชงชาที่จะเอาไปชง ไปฟัง ออกกันไม่ได้นี่ไงเออ ไปไหนแล้วคนละใบมา
อันนี้จะเป็นน้องไก่ที่เป็นแมกเนตติดตู้เย็นติดหน้ารถได้นะเพื่อนๆ เอาไปจัดสวนถาดสวนเทอราเรียมสวนขวดได้นะ มีน้องหมาด้วยน่ารักมากเลย มีน้องแมวอ่านหนังสือ มีน้องแพนด้า มีน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆ อันนี้น่ารักมากเลย ซื้อฝากกันได้นะ ฝากเด็กๆให้ไปเสริมสร้างจินตนาการได้เนาะ ไปจัดสวนถาดสวนขวดสวนที่โชว์แบบ งานเซรามิกนะนี่เพื่อนๆ สวยมาก สวยมาก นางพญา สวยมาก เกล็ดนี้แบบว่า วาดลายทองนะ หางก็สวยมาก